คุณแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ข้ามบทมาดูอ่ะหืม หืม <laughs> ถึงจะข้ามมาก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็เป็นหนึ่งในพวกคุณนั่นแหละครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผมจะดูอะไรสักอย่างเพื่อประเทืองความรู้ หรือเป็นข้อมูลอะไรสักอย่างที่ผมคิดว่าสำคัญ ผมจะ survey ส่วนต่างๆก่อนครับ เพื่อดูว่ามันมีประโยชน์สำหรับผมจริงหรือไม่แล้วค่อยตัดสินใจเลือกดูเป็นส่วนๆตามที่ผมต้องการนั่นเอง เหมือนกับตอนที่ผมซื้อหนังสือการ์ตูนสมัยประถมนะครับ ผมไม่ได้ซื้อแบบตอนออกเล่มใหม่แล้วต้องซื้อเลยนะ ผมจะซื้อรวบยอดทีเดียวครับ เล่มแรกยันเล่มสุดท้าย และผมจะอ่านเล่มแรกและเล่มสุดท้ายเท่านั้น ถ้าเกิดผมมองว่าเออโอเค เนื้อเรื่องใช้ได้ มีความสนุกไม่เบา ผมค่อยเลือกที่จะอ่านตามเล่มต่างๆต่อไปครับ หรือพูดกันง่ายๆก็คือตามที่เราจะสบายใจ ดังนั้นอย่าไปซีเรียสครับ ถ้าคุณมองว่าเนื้อหาใดๆในคอร์สออนไลน์นี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ คุณก็สามารถดูได้เลยครับ เออ อย่าลืมช่วยสมทบทุนค่าใช้จ่ายมาด้วยนะ ในบทที่ ห้า ของคอร์สออนไลน์ฝึก mix เสียงเพื่อเป็น Live Sound Engineer โดยโตติงต๊อง Audio Event and Communication ผมไม่มีอะไรมาคุยหรือมาพ่นลงมาในคอร์สออนไลน์นี้อีกแล้วครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับ สิ่งที่ผมสามารถคุยกับคุณได้ในบทนี้ก็คือ การุณาดูในบทต่างๆ จนเข้าใจครับคำว่าเข้าใจเนี่ยจะอยู่อีกระดับหนึ่งของความจำ ถ้าคุณจำเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณจะลืมครับ แต่ถ้าเกิดคุณจำแล้วคุณนำไปทำซ้ำใช้หลักการามาสู่ในการพิจารณาว่าเนื้อหาส่วนใดเป็นจริงตามที่คุณได้เห็น และคุณนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวคุณได้ เมื่อนั้นล่ะครับคุณจะเข้าใจ และคุณจะไม่ต้องกลับมาดูคอร์สออนไลน์นี้อีกเลยครับ คุณเอาเวลาไปศึกษาเทคนิคต่างๆดีกว่า ear candy เอย parallel compression เอยนู่นนี่นั่นเอยเต็มไปหมดเลยครับ วิธีการใช้ sub harmonic เพื่อใส่เนื้อหาฝั่งเบสลงไปให้มันมี attack ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตามที่คุณสบายใจเลยครับ ในนามของผู้จัดทำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนเตรียมเนื้อหา คนถ่าย คนดูแลเรื่องตัดต่อ ทีมรูฟงาน และคนอื่นๆ ที่มีความเกี่ยวข้องอย่างมากมาย ขอขอบคุณทุกคนครับที่ได้ติดตามและดูคอร์สออนไลน์นี้จนจบ และหวังว่าเราจะได้เจอกันในคอร์สออนไลน์หน้าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ